กินมันอิ่มโลดให้มันตกโลดของนางกินปู ผายางกินอยู่พี่เนาะ วันหมองผูกงัวอยู่หัวโพน สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุปหน่อไม้ป่นปลาพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าบ่ได้เช้าเลยสวยเลย สิเก้าโมงเลยฝนก็ยังตกอยู่ เกี่ยวเขาหน้าเจตวนเมื่อวานนี่แล้วเบิดคูให้พี่น้องฝนถื่นลงมาเมื่อคืนนี่มื้อนี้อีกก็ลิ้นเบิดมื้อ จะแมนมันคัก
สบายดีพี่น้อง
ไปไหวกระโตกผู้คัดอิ่มกะลูก โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไรยายห่าง คนตกลิ้น หักเสี่ยวแม่มินี่นะจ้างคนเกี่ยวเซยนะพี่น้อง เหยียดเสียพ้นขนาดในดองดาก็ลงเกี่ยวอะจ้ะ เจ็บตัวนะปลาดาได้เราเกี่ยวเซย เอาเพื่อนไผก็อยากแล้วเนี่ยเดือนสิบสองกับเพ่ง ค่าแต่ผ้าแต่พล
โอ้ นี่
เอาบ่วงให้แม่นะลูก เอาไว้ คนเก่ง เอาบ่วงให้แม่นะเอานั่นนี่เด้อ
ไป
หึ
ไป
หึ
ไป
มาค้ำหาแล้ว เอาบ่วงให้แม่นะลูกเอาไว้
เจ้าก็เข้าทางนี้ที่
พอแล้วอันเดียวก็ได้ลูก ฮะ เอามานะแม่ให้แม่นะแม่ ขอบใจเด้อ
เจ้าบ่กินบ่ หึ
สบายดีเนาะ
เจ้าบอกกินที่เขานะ
นะ ฮะ กินด้วยกล้วย
สบายดีป้าลุงนะไหม
ไป
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
นะ
มึงทำสิกินกับหยัง มันมีแนวกิน
ไอ้เส้นนะมึงเอาปลาได้ไอ้เส้นนะ
โอ้ยเห็นยังไงเนี่ย
มีแต่ไอ้กอนแล้วนอนเล่นกับแม่อยู่ใน รถไถยังเฮ้ย อ้าก็รถไถเขาอะไรเฮ้ย จะลงมาตา
โอ้ยจะผิดอะไรเนี่ยได้ละ
โอ้
ว้าย นั่นเนี่ยมันก็ยังบูมาเลย
ลูกใส่โซเวียตเด้อบ้าน
กับเจ้านะ
อืม
D O
ตัวจะใช้การหมดแรงมึงนะวะ
O D E
จัง
เอาไปบอกมาได้ เจ้าคือว่าเข้มเตะกู
D A D O
หนัง
V
อืม
อ่า
อืมอืม อืม
ไม่ไปไกลๆหน่อยกว่าเหรอ
ดึงเนื้อก็บอกขาดแล้วก็รุด
ไปเรียนอยู่บอนไม่ใหญ่ผู้ไป
O O H
น้องที่โน่นนี่เปิดหมอลำวอนๆแท้ไก่มือบ่
ให้หาหาเขียนจ้า
แต่พอปอบใจหนอเขาพ้น ห้าม
กินข้าวแล้วสิไปเกี่ยวข้าวเฮากะแต่เจียนหนวดกันยังหากะลง
ต้องใช้
อ่ะ
มันมาปะน่ะมากินข้าวแล้วบ่
อะไรยังวะ เจียนหนวดกันยังหากะลง
คือหล่ะก็ยังว่าคันฝนบ่ตก มันก็พอเกี่ยวอยู่เขา เฮ็ดปวกก็ออกแม่มันทำเดือนสิบสอง
เคยนุ่มโตเห็นเขาไปเบิ่ง
เฮ็ดปวกเน่าแล้วฝนตกเฮ็ดปวกเน่าแล้วฝนตกอยู่
อาฮะเฮ้ยไม่
เราไปจะเก็บของ
ไปเพชรแล้ว อืม อืม
ข้างนอกจะบอกแม่เขาก็
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่ผู้เกี่ยวเขา
เกี่ยวอยู่หันแหล้วหรือว่าขึ้นบ่
อืมเห็นดี
บ่ส่งฮะว่าคันได้ลงปานนี้นะ
นี่น่ะก็เบิดไปโรงเรียน
อืมอืม
ดำหน้าตากแดดเกี่ยวเขาแข่งคนบ้า
ให้พี่เป็ดตาย พี่เป็ดตาย
อันนี้ที่อ่ะแล้วที่อ่ะคือไผ
เจหนวด
อีหนูอัตงานได้เนาะโอ้ กูอยากอีหนูอัดกูอยากขึ้นแล้วเดือนนี่เนาะ
ทำเป็นบี รถ
เออจะสิไปเอาหยังมากมายกับเจหนวด
มาลงให้นี่ นางอัพเป็นแพ้วนั่น
เออ
บ่นางกับใจเกินฝนตกลิ้นอยู่นางก็ยังเกี่ยว
ผมว่า เดี๋ยวหมูเลยอ่ะรถแล้ว
มันแดดหมูผ้าเกี่ยวบ่ผ้าหมงคนบ่
นางกับใจโพด
นี่คือว่าคันปลาหาคนสิโต๊ะ
เอ๊ะพ่อ พ่อ
มันหยังนี่
พ่อ
โอ้ย
พ่อ
เอาเรื่องนะวะโอ้ย
แล้วมาพอแล้วสั่งไปนั่งคุยกันเรื่องนี้บ่เชื่อ
มามามา
พ่อกินข้าวนะล่ะ บ่เคยมีพ่อบ่เด้
ไหนนะบุญศักดิ์วะ เรื่องในนาที่มุบลงถ้วยนี่นะ เฮ้ย
บงแม่ก็ตอมาจนเต้าแม่จะหนาวบ่แล้วแม่แม่จะหาก็ตก มากวดยังอยู่เพื่อ เพื่อกูสิบักแม่นก็ให้แม่แก่
เบิ่งเนี่ยนะ
ยังไม่ได้หลบเหลี่ยมซะแม่
โอ้
พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อนี่พอ คนลิ้นแสะๆอยู่
โอ้
มัน
ยเป็นบ้าที่นั่งอยู่จะ
เดือดโอ๊ย
บาดคอยบานแห้งบาดคอยบานแห้ง
นั้นล่มแต่เรื่องเขา